เฮ้ยหลงเกินเจสซี่ไม่ได้หรอตอนนี้เขาเปิดฟรีหมดเลยอะ
เจสซี่ใส่ถุงเลย
เราไม่เห็นน่ะ
เนี่ยเขาเปิดฟรีของฮาโลวีนเนี่ย
เล่นในคอมเหรอ
ถึงพี่ได้ใช้กันอะ
เออใน
มีหมวกด้วย
พี่อัปเดตยังพี่
ยังน้องฟอกขาดคนหนึ่งฟอกเข้ามาเลย เดี๋ยวยืนซ้อนก่อน
ถุง มนุษย์ถุง
ไม่มีใครเห็นหรอก นี่ไม่เห็นแล้วไม่
ไม่มีใครรู้ว่าแผ่น
มาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วแอบ
ไม่เห็นไม่เห็น
บอกมาเลย
นี่
ไม่เห็นแล้วแอบ
แอบ
แล้วค่ะ
ไอคนที่อยู่ข้างหน้ามันหนีไปอยู่ข้างหลังเว้ย
รวมตัว รวมตัว
ใครอยู่
ไม่ได้เป็นละใครเป็นอ่ะ
ใครเป็นใครเป็น
ไม่ได้เป็นอ่ะ
ใครเป็นครับ
ไข่ดาวเป็นหรือเปล่า
อ๋อฟอกเป็น
ฟอกเป็น
ฟ็อกสีอะไรฟ็อกสีอะไร
แบงค์นับดิแบงค์
เอ้ยฟ็อกสีอะไร
หนึ่ง สอง
ฟอกสีม่วง
สามสี่
อ๋อ
ห้าหก เจ็ดแปด
บีสี่
เก้าสิบ เริ่มเลยฟอก
ฟอกมาเลยฟอก
เรียบร้อย
พี่แบงค์นับช้า มาฆ่าพี่แบงค์ก่อน ฟอกสีม่วงพี่เห็น ฟอกไม่ใช่สีน้ำเงิน
อืม
คุณไข่ดาวปะ
พี่เจสซี่ก็ไม่มี
มีบางคนเนี่ย
เจสซี่ไงงั้นอะ โอ๊ยโอ๊ยว้าวว้าวสีม่วง
ไม่ไม่เอ้ยคุณเจส
ฟิล์มแอบไว้ฟิล์มฟิล์มแอบไว้ชี้หนีไปชี้
รอด
ไอชี้วิ่งไปเจอเจอฟอกตกใจโหพวกนี้มันรักพี่มากเลยฟิล์มพอเห็นพี่ตายฟิล์มมันแอบปุ๊บ ฟอกไปไหนแล้ววะ อยู่แถวๆนั้นแหละ
อืม
อุ้ยอุ้ยนางมานางมาแล้ว
เอา จะผิด
โมมาแล้ว
เอออุ้ยมันไกลเกิน
พี่พี่ไปไหน
นั่นไงเอ้ยคนนั้นตายแล้วฟอกลงไปเลยนั่นแหละเต็มเลยนั่นแหละฟอกลงไปเลยข้างล่างอย่างเยอะเอ้าใครกดฟิล์มกด
เหรียญ วิ่งทำเฟสเนี่ย
ไม่คือตรงนั้นน่ะอยู่กันเยอะไง แล้วฟอกกำลังลงไปไงฟิล์มบอกเดี๋ยวตาย
คุณฟิล์ม วิญญาณก็ทำ quest ครับ
ทำ quest กันด้วย
ทำ quest เนี่ยวิ่งทั้งวันเลย
ครับ
ไม่ใครวิ่งทั้งวัน
ชิเนี่ย
ชี้มันน่าจะแบบหลอนๆกลัวๆนะ
มันมาอีกแล้ว
มันมันวิ่งเจอแต่ฟอกอะดูดิ
พี่ไม่
เสร็จแล้วเอา
อ้าวฟอกอยู่ไหนใครเห็นฟอกมั่ง
ห้องปฏิกรณ์
อ้าว
เออไปเลย
ห้องเดียวกันนี่นา
ไปเลยค่ะ
ออกไปแล้ว
ขอเขาอยู่หน้าห้องตาปฏิกร
แบงค์อยู่แบงค์อยู่ในห้องปฏิกรณ์ฟอกกำลังเข้าไปหาแบงค์อะแบงค์
เต้า คุณฟิล์มครับกลายเป็นวิญญาณกับผม
ใช่
แบงค์ฟอกแฟกเอ้ยไม่ใช่แฟก ฟอกกับแบงค์รวมกันมันเป็นแฟกอะ
คุณแบงค์ครับข้างนอกมีศพครับ
ไปดูพี่แบงค์ตายก่อน
เอา ไปคิด
เอาเอา
คุณแบงค์ครับข้างนอกมีศพ เอาอยู่ด้วย
ช็อตนี้ต้องมีการตายเกิดขึ้นเอ้าแล้วเกมเข้ามาอีกคนหนึ่ง
ไม่ ตอนแรกเขาไม่เห็นพี่แบงค์เว้ยพี่แบงค์สีเหลือง
ไม่พี่จะออกมันออกไม่ได้มันติดอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ติดประตูไง
อุ้ยอุ้ยว้ายว้ายสวยกับนางสวยกับนาง
เอาไว้เสร็จกัน เอาแล้วเอา เรียบร้อยสีแดงสีแดงวิ่ง
ไม่โดนไม่โดนจุกหนีจุกหนี
ซ้าย
ไม่นาน
ตาย
ไม่โดนเธอ
อ้าวเฮ้ยสีแดงหาย
สีแดงมาทางข้างล่างครับขึ้นฐานครับเอ้ยพูดทำไมวะเนี่ย ฟอกตามมาฟอกตามมา
เอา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 
โอเคโอเคตุยค่ะ
แดงไม่รอดแน่แดงงานเนี้ย
คุณฟอกนำหน้า เฮ้ยคุณเจสซี่อย่าเพิ่งหนีฟอก
ทำไมฟอกมันวิ่งนำหน้าวะ
ทำไมคุณเจสซี่วิ่งไล่ตามฟอกครับ
จะบอกว่าทำไมฟอกมันวิ่งอยู่ข้างหน้าเจสซี่เจสซี่วิ่งตามเหมือนกัน
ทำไมฟอกมีอะไรตามคุณเขียว
อ๋อหนีครับหนีหนีครับหนีครับฟอกวิ่งลงล่างแล้ว
โคตรห่า
ตรงกลางนะ
จุดเกิดไม่มีคนนะคะฟอกลงขวาล่างแล้วทุกคนห้องโหวต
สี สีแดงก็เดินหานะฮะเขาเจอสีอะไรอ๋อเจอแล้วฮะ
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ใครนับผ้าวะ
เฮ้ย
เอา
ฟอกบอกไม่เจอแม่งเรียกมารวมตัวกันเลย
เอา ตามชมพู ที่คนดู
ฟอกตามเจ็ดแล้วเจ็ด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 
ตามมาแล้วฮะฟอกเดินมาเลยฮะ
นางไม่มาแน่นอนค่ะ
นางไม่มาอีกแล้วเห็นอะไรไหม
ฟอกเดินตามนะฮะ เดินตามด้วยความเร็วสูงฮะ
นางรอครูดาวอยู่บอกนางไม่มาแน่นอน เฮ้ยเจสซี่ไปแล้วนั่นเขียวโดน
นะครับฟอกมาแล้วฮะ เอา เกมตายแล้วฮะเกมตายแล้วฮะ
เกมโดนไปแล้ว
เกี่ยวตุยค่ะ
เกมเกมมาบังหน้าให้เจสอะเชื่อไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยกะกดโหวตใช่ไหมเรียบร้อยงานเนี้ยโดนแน่โดนเอ้ยไม่โดน เฮ้ยเจสซี่วิ่งหนี เอ้ยเจอเจอเจ๋งนั่นเจ๋งโดนแทนอีกแล้ว มีคนรับเคราะห์อีกแล้วอ่ะเจสซี่